วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูบ้านบาร์บี้นะคะ ที่เปลี่ยนโรงเรียน มหาลัยเป็นโรงเรียนสอนพิเศษแทน เพราะถ้าเป็นโรงเรียนจริงๆมันจะใหญ่เนื้อที่ไม่พอนะคะ แล้วก็ปรับให้มีห้องนอนคุณครูเพิ่มมาด้วย นี่เราก็จะมาดูกันอุปกรณ์ ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ อันนี้โต๊ะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนี่นี่เอง ก็จะมีเด็กมหาลัยเนี่ยนะคะมาเรียนพิเศษ โต๊ะก็จะข้างหลังก็จะเละๆหน่อย นี่จะเป็นคุณครู เป็นกระดานดำ จะเป็นอุปกรณ์ก็จะมียางลบ นี่ยางลบ สี ดินสอปากกา แล้วก็ไม้บรรทัด นี่ก็จะเข้ามาในห้องคุณครูแหละ ห้องนอนคุณครูแหละ ดูตรงนี้ก่อน ก็จะเป็นอาหารอยู่บนหลังตู้ อันนี้ทำเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นกล่องเฟอร์บี้ ก็จะมีเสื้อผ้า ชุดนางฟ้า ชุดอะไรต่างๆ ก็รองเท้าส้นอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ของคุณครู จะไปดูเตียงกัน เตียงอันนี้นะคะ ก็สอนวิธีการทำไปแล้ว ง่ายๆ สไตล์เราเองนะคะ ก็จะเป็นเตียงที่ทำจากกล่องรองเท้า ก็จะมีตุ๊กตานั่งอยู่นะคะ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นจานน้องหมานะคะ ทำเป็นที่นั่งละกัน จะมีโทรศัพท์อยู่ ทำเป็นทีวี ตอนนี้ทีวีไม่เปิดก็เก็บ จะเป็นเตียง เตียงก็จะมีของอยู่ใต้โต๊ะ เอ้ย ใต้เตียงนะคะ ทานโทษค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางแล้วกัน ใบยักษ์ จะเป็นโต๊ะหัวเตียงง่ายๆนะคะ ก็มีของตกแต่ง อันนี้จะเป็นเตียงที่ซื้อมา นี่หวานๆน่ารักน่ารัก ผ้าห่ม ผ้าห่มทำเอง ผ้าห่มไม่ได้ซื้อหรอก อืม มีแค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ ถ้าไม่ดีหรือไม่ถูกใจนะคะ ก็ต้องขอทานโทษด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย